สงครามวิถีแห่งราชัน ตอนที่ 753 ผู้ชมทั้งหลายเพียงโคจรพลังต้านทานเล็กน้อยและปล่อยให้ชุดเสื้อกระพือสะบัดไปอย่างไม่สนใจอะไรสายตาเพียงจับจ้องมองไปยังจุดศูนย์กลางการปะทะไม่วางตา คลื่นลมที่กวาดซัดออกมานำพาให้ฝุ่นดินในลานฝึกซ้อมคลุ้งขึ้นเล็กน้อยไม่นานก็ค่อยๆสงบลง ต่อมาภายใต้สายตาของทุกคนต้วนหลิงเทียนที่ยิงหมัดซัดปะทะกับดาบใหญ่ร่างผงะถอยไปสองก้าวค่อยหยุดลงแก้มขึ้นสีแดงเรื่อเล็กน้อย กลับกันด้านเฝิงฟ่านมีเพียงดาบใหญ่ที่กระเด็นถอยไปทว่าไม่ทันที่มันจะได้จรดพื้นด้านหลังเฝิงฟ่านก็รั้งดาบเอาไว้และกลับมาคอนชี้ออกข้างไว้อย่างเข้มแข็งสีหน้ามันเริ่มขึ้นสีเขียวซีดบางๆหากแต่สองเท้ายังปักหลักนิ่งกับที่ไม่ไหวติง แน่นอนว่ามีผู้คนแค่ไม่กี่คนที่สามารถสังเกตเห็นสีหน้าที่เปลี่ยนไปแค่เล็กน้อยของมันได้ ทั้งหมดเพียงชมมองท่าร่างกับการเคลื่อนไหวของมัน ดูเหมือนว่าศิษย์พี่เฝิงฟ่านจักมีเปรียบเล็กน้อยสินะ เฮ้อกล้ารับดาบใหญ่ของศิษย์พี่เฝิงฟ่านด้วยหมัดเปล่าเปลือยไร้ศาสตรา มันรนหาที่ตายชัดๆปะทะกันตรงๆเช่นนี้ก็รู้ได้ทันทีว่าผู้ใดแข็งแกร่งกว่ากัน ศิษย์พี่เฝิงสมแล้วที่เป็นแบบอย่างชั่วชีวิตของข้า ศิษย์ฝ่ายนอกมากมายมองเฝิงฟ่านด้วยใจเคารพบูชาสายตาทั้งหลายรุ่มร้อนปากเจรจาไม่หยุด แน่นอนว่าศิษย์ฝ่ายนอกเหล่านี้ล้วนเป็นผู้ที่ชื่นชมเฝิงฟ่านจนหน้ามืดตามัว เฮ้อเฮ้อข้าตาฝาดไปหรือไม่ศิษย์พี่ต้วนไม่ได้ใช้ศาสตราเซียนอันใด แต่เพียงเสียงแค่เล็กน้อยงั้นเหรองั้นถ้าไม่ใช้ศาสตราเซียนไม่ใช่ว่าศิษย์พี่เฝิง นั่นสินี่ศิษย์พี่ต้วนแข็งแกร่งเกินไปหรือไม่รับดาบใหญ่ใช้ออกด้วยวรยุทธ์แข็งกร้าวอย่างประทับไทซานตรงๆแต่ยังมิบาดเจ็บอันใดเนี่ยนะนี่มือพี่ท่านหลอมมาจากเหล็กหมื่นปีหรือไร ดูเหมือนว่าประลองเป็นตายวันนี้ก็ไม่แน่ว่าผู้ที่ต้องตายจะเป็นศิษย์พี่ต้วนเสียแล้ว คนที่กล่าวออกอย่างหลังล้วนเป็นศิษย์ฝ่ายนอกที่เป็นกลางไม่ฝักใฝ่ฝ่ายใดเป็นพิเศษพวกมันอดไม่ได้ที่จะตกใจกับความแข็งแกร่งที่ต้วนหลิงเทียนเผยออกมาให้เห็น เหล่าผู้ดูแลและอาวุโสฝ่ายนอกก็ชักสีหน้าเคร่งขึ้นมาไม่น้อย นับว่าสมคำร่ำลือยิ่งนัก ต้วนหลิงเทียนนั่นร้ายกาจยิ่ง ศิษย์ฝ่ายในที่มาชมดูอดไม่ได้ที่จะสูดลมหายใจเข้าด้วยความตกใจ เฝิงฟ่านนั้นแม้จะอยู่แค่อันดับ5แต่ก็ได้ชื่อว่าแข็งแกร่งที่สุดในศิษย์ฝ่ายนอกทั้งยังติดอันดับในรายนามปฐพีทำให้ศิษย์ฝ่ายในบางคนก็ไม่แน่ว่าจะเอาชนะมันได้ ปะเป็นไปได้ยังไงกัน เห็นฉากนี้โจฉีกลายเป็นตื่นตระหนกไม่น้อยมันไม่คิดเลยว่าต้วนหลิงเทียนจะสามารถรับการโจมตีของเฝิงฟ่านได้ตรงๆแบบนี้ ถึงแม้ว่าพลังดาบจะถดถอยลงไปส่วนหนึ่งจากตอนแรกทว่านั่นก็คือพลังอำนาจที่เพิ่มพูนขึ้นมาเพราะศาสตราเซียนแล้ว จึกจึกฮยาไม่น่าแปลกใจเลยว่าทำไมเจ้าถึงติดอันดับในรายนามปฐพีอะไรนั่นได้ เจ้ามันความอดทนสูงจริงๆถึงกับยอมอดทนกล้ำกลืนขบเคี้ยวฟันแทบแตกดีกว่าถอยหลังไปไม่กี่ก้าว กลางลานฝึกซ้อมต้วนหลิงเทียนที่กลับมามีสีหน้าปกติพลันกล่าวออกด้วยน้ำเสียงประหลาดใจสายตายังชมมองเฝิงฟ่านปริบๆทำหน้าทำตาชื่นชมอยู่บ้าง ด้วยมีเสียงต้วนหลิงเทียนดังขึ้นด้านชี้นำเช่นนี้ความสนใจของทุกผู้คนพลันกลับไปอยู่ที่เฝิงฟ่านทันที หืมมิใช่ว่าสีหน้าศิษย์พี่เฝิงเริ่มมิค่อยสู้ดีขึ้นมาแล้วหรือไร เรื่องที่ศิษย์พี่ต้วนกล่าวมันจริงหรือไม่นั่นศิษย์พี่เฝิงฝืนทนอยู่แทนที่จะถอยหลังไปงั้นหรือ มีคนที่เอะใจอยู่แค่ไม่กี่คน อักคก เมื่อถูกต้วนหลิงเทียนแฉความต่อหน้าทุกผู้คนและสังเกตเห็นว่ามีคนเริ่มสงสัยกระทั่งสุดท้ายต่างก็มองมาที่มันด้วยสายตาอยากรู้ ในที่สุดเฝิงฟ่านก็รู้สึกเสมือนเลือดลมตีกลับอดไม่ได้จำต้องกระอักออกมาคำใหญ่ เมื่อโลหิตสาดกระจายรดพื้นก็คล้ายความอัดอั้นได้รับการระบายสีหน้ามันดีขึ้นเล็กน้อย เห็นฉากดังกล่าวผู้คนก็เงียบไปปานคนตาย จังหวะนี้หากพวกมันยังคิดว่าเมื่อครู่เฝิงฟ่านมีเปรียบพวกมันก็ใช้ชีวิตมาได้ไร้ค่ายิ่งกว่าสุนัขแล้ว ต้วนหลิงเทียน มองต้วนหลิงเทียนอีกครั้งสายตาเฝิงฟ่านก็ปานจะกลืนกิน หากกล่าวว่าตอนแรกนั้นมันคิดฆ่าต้วนหลิงเทียนเพราะคำร้องขอของโจฉีหล่ะก็ ตอนนี้มันบังเกิดความต้องการฆ่าต้วนหลิงเทียนขึ้นมาโดยส่วนตัวแล้วหลังจากที่ต้วนหลิงเทียนแฉให้มันอับอายต่อหน้าผู้คน ผู้ชมที่ยืนอยู่ก็ไม่ใช่ชนชั้นต่ำทรามทั้งหลายกลับมารู้สึกตัวในพริบตาคราวนี้สายตาที่มองไปยังต้วนหลิงเทียนอีกครั้งยังต่างจากเดิมไม่น้อย จะอย่างไรดาบเมื่อครู่ของเฝิงฟ่านก็มีอำนาจเพิ่มพูนของศาสตราเซียน เรียกว่าแม้จะออกแรงเต็มที่ แต่หากไร้ศาสตราเซียนก็ยังแข็งแกร่งมิเท่า ต่งชงมองต้วนหลิงเทียนด้วยสายตาซับซ้อนกล่าวพึมพำออกมา วาจาของมันกล่าวอีกอย่างได้ว่าหากไม่ใช้ศาสตราเซียนเฝิงฟ่านย่อมไม่ใช่คู่มือต้วนหลิงเทียนเลย เรื่องนี้ไม่เพียงแต่ต่งชงเท่านั้นที่เห็นยังรวมถึงเหล่าผู้ดูแลและอาวุโสฝ่ายนอกอย่างหวงเฉิงอีกด้วยโดยเฉพาะหวงเฉิงยามนี้สีหน้ามันกลายเป็นอัปลักษณ์ปั้นยากแล้ว ตอนแรกมันคิดว่าเฝิงฟ่านคงต้องฆ่าต้วนหลิงเทียนได้อย่างไร้ข้อผิดพลาดใดๆ เพราะว่าจากสถานการณ์ที่เป็นอยู่ในตอนนี้เกรงว่าคงไม่มีความแน่นอนอะไรทั้งนั้น คะแนนอุทิศจำนวน360,000 แต้มของมันกำลังตกอยู่ในความเสี่ยงมีโอกาสหายไปกับสายลม เหล่าอาวุโสฝ่ายนอกคนอื่นอดไม่ได้ที่จะรู้สึกโล่งอกและลอบพึงพอใจอยู่บ้างที่ไม่ได้แทงเดิมพันอะไร หาไม่แล้วป่านนี้พวกมันคงได้เครียดกังวลเช่นกัน มาถึงตอนนี้พอพวกมันต่างหันมองไปยังหวงเฉิงอย่างพร้อมเพรียงพอเห็นใบหน้าเบี้ยวๆของหวงเฉิงต่างก็อดไม่ได้ที่จะลอบสะใจเบาๆนี่อาวุโสหวงหากวันนี้ต้วนหลิงเทียนชนะขึ้นมามิใช่ว่าคะแนนอุทิศ 360,000 แต้มของท่านจะบินหนีไปแล้วหรือจึกหยาตั้ง 360,000 คะแนนอุทิศแม้จะมิใช่ทั้งหมดที่ท่านมีแต่ข้าว่าสมควรเกิน9ส่วนใช่หรือไม่ อาวุโสฝ่ายนอกบางคนที่มองหวงเฉิงได้พักหนึ่งก็รู้สึกไม่พอพลันแสยยิ้มกล่าวออกมา360 000 คะแนนอุทิศต่อให้เป็นท่านอาวุโสหวงเฉิงผู้ไร้กาจหากไม่ใช้เวลาสัก10หรือ20ปีก็คงมีอาจสะสมได้กระมัง อาวุโสฝ่ายนอกอีกคนกล่าวเหน็บแนม พวกเจ้าอย่าได้เร่งถมหินลงหลุมนัก สงครามยังมิจบอย่าเพิ่งนับศพทหารสุดท้ายเรื่องราวจะลงเอยอย่างไรหรือมีผู้ใดกล้าพูดได้เต็มปาก หวงเฉิงแค่นคำกล่าวออกพร้อมยิ้มแสแยะแล้วนี่พวกเจ้าคิดจริงๆหรือว่าเฝิงฟ่านที่ติดอันดับในรายนามปฐพีได้จักมีดีเพียงเท่านี้ ผู้อาวุโสฝ่ายนอกแน่นอนว่ารู้เรื่องนี้แต่ที่มันอดไม่ได้ที่จะเหน็บแนมหวงเฉิงบ้างก็เพราะท่าทางหยิ่งยโสได้ใจของอีกฝ่ายเมื่อวาน พอลองมาคิดดูแล้วดูเหมือนที่ต้วนหลิงเทียนพยายามกันพวกเราจากการเดิมพันล้วนเป็นเพราะความเมตตาหรือไม่ อาวุโสฝ่ายนอกบางคนที่เงียบอยู่ไม่นานก็นึกอะไรขึ้นได้ที่แท้สหายน้อยต้วนหลิงเทียนก็นับว่าใจดีไม่น้อยเลยสิ อาวุโสฝ่ายนอกหลายคนพอได้ยินก็หันไปมองต้วนหลิงเทียนใหม่อีกรอบสายตาพวกมันยังเผยความชื่นชอบขึ้นมาหลายส่วน พี่หวงข้าถามจริงนี่ท่านไปสร้างความขุ่นข้องอันใดให้ต้วนหลิงเทียนหรือไม่ อาวุโสฝ่ายนอกบางคนมองถามหวงเฉิงด้วยความสนใจ หากข้าเข้าใจมิผิด พวกเจ้าคงมิได้ใช้ทักษะวิญญาณลี้ลับอันใดตรวจสอบพลังฝึกปรือต้วนหลิงเทียนกันใช่หรือไม่ ต่งชงอดไม่ได้ที่จะกล่าวถามออกมา ต้วนหลิงเทียนอายุน้อยกว่า40ปีและพลังฝึกปรือเพิ่งตัดผ่านมายังหลุดพ้นมนุษย์ขั้นสมบูรณ์แบบนี้ใช่หรือไรเรื่องนี้ล้วนรู้กันทั่วใหญ่ข้ายังต้องตรวจสอบอันใด มิผิดข้าก็ทราบเรื่องนี้แต่แรกจะไปตรวจสอบพลังฝึกปรือเขาให้เสียมารยาททำอันใด แม้ตอนนี้เขาจะอ่อนแอกว่าเราแต่ด้วยศักยภาพและพรสวรรค์ของเขาจากอย่างไรก็ต้องก้าวข้ามพวกเราในสักวันหากเป็นไปได้ข้าก็ไม่กล้าทำอันใดให้เขาขุ่นเคืองหรอก ข้าก็คิดเช่นนั้นเลยไม่กล้าตรวจสอบอะไร อาวุโสฝ่ายนอกทั้งหมดกล่าวออกมาตรงๆไม่มีใครกล้าตรวจสอบพลังฝึกปรือต้วนหลิงเทียนเลยสักคน มิน่าแปลกใจเลยว่าไฉนเมื่อวานยามเขามองข้า สายตาถึงเต็มไปด้วยความระวังทั้งเต็มไปด้วยความเป็นปฏิปักษ์ที่แท้ล้วนเป็นเพราะข้าตรวจสอบพลังฝึกปรือของงอเขาเมื่อเดือนที่แล้วนี่เอง ต่งชงเผยยิ้มขมออกมา ต้วนหลิงเทียน ได้ยินวาจานี้ของต่งชงหวงเฉิงก็ขบฟันดังกรอดตอนนี้หากมันยังไม่รู้ว่าไฉนเมื่อวานต้วนหลิงเทียนถึงจงใจให้สิทธิ์เดิมพันกับมันทั้งหมดก็เกรงว่ามันจะอยู่มานานหลายปีอย่างเสียเปล่าแล้ว ที่แท้ไม่ใช่เพราะต้วนหลิงเทียนคิดอยากให้คะแนนอุทิศกับมันแต่อย่างไร อีกฝ่ายคิดหลอกมัน ถึงแม้จะมีอาวุโสฝ่ายนอกมากมาย แต่อีกฝ่ายคิดเอาคะแนนอุทิศมันคนเดียว หากคิดเอาคะแนนอุทิศของข้าอย่างน้อยๆเจ้าก็ต้องเอาชนะเฝิงฟ่านให้ได้เสียก่อน สีหน้าหวงเฉิงตอนนี้นับว่ามืดคำนักหากต้วนหลิงเทียนเอาชนะเฝิงฟ่านได้จริงนั่นหมายความว่ามันคิดจับไก่ไม่สำเร็จยังต้องเสียข้าวสารไปอีกกำมือแล้ว นั่นมัน360 000 คะแนนอุทิศเชียวนะหากมันเสียไปคงต้องปวดใจแทบตาย ตอนนี้หวงเฉิงปรารถนาให้เฝิงฟ่านฆ่าต้วนหลิงเทียนให้ตายมากกว่าผู้ใด ดูเหมือนว่าที่แท้ศิษย์พี่ต้วนจ้วนจักมีพลังฝีมือสูงพอสู้กับศิษย์พี่เฝิงได้มิน่าเขาถึงได้เปิดโต๊ะรับเดิมพันบัดซบเอ้ยข้าดันทะลึ่งคิดว่าเพราะศิษย์พี่ต้วนรู้ตัวว่ากำลังจะตายเลยคิดแจกจ่ายคะแนนอุทิศให้ หมากตานี้ของศิษย์พี่ต้วนไร้กาจยิ่งข้าแทงศิษย์พี่เฝิงฟ่านไปตั้ง 3,000 คะแนนอุทิศหากศิษย์พี่เฝิงแพ้คะแนนข้าปิ๋วหมดแน่ ไฉนข้าพเจ้าถึงได้โลภมากนักนะ คิดอยากได้คะแนนอุทิศมิถึง100กลับทุ่มแทงไปกว่า 2,000 เหล่าศิษย์ฝ่ายนอกที่แทงข้างเฝิงฟ่านตอนนี้สีหน้าก็เริ่มบิดเบี้ยวมิค่อยสู้ดีขึ้นมาแล้วเช่นกัน อีกด้านนั้นไม่ว่าจะเป็นผู้ดูแลอย่างเติ้งเหวยหรือผู้ดูแลคนอื่นๆก็น่าเครียดไม่ต่าง พลังฝีมือที่ต้วนหลิงเทียนเผยออกนับว่าเหนือความคาดหมายของพวกมันทุกคนทำให้พวกมันอดไม่ได้ที่จะรู้สึกว่าคะแนนอุทิศของพวกมันถูกคุกคามและไม่ปลอดภัยอีกต่อไประยำเอ๋ยไฉนต้วนหลิงเทียนมันถึงได้ร้ายกาจขนาดนี้เล่า ตอนนี้สีหน้าเติ้งเหวยเรียกว่าบิดเบี้ยวถึงขีดสุดเพราะมันทุ่มแทงเดิมพันข้างเฝิงฟ่านไปด้วยคะแนนอุทิศจนแทบหมดตัวหากวันนี้เฝิงฟ่านตายไปมันก็แทบไม่เหลืออะไรแล้ว เพราะคะแนนอุทิศที่เหลือไม่กี่พันนั้นไม่ได้พอยาไส้มันเลย แถมคะแนนอุทิศแสนกว่าแต้มที่มันใช้เดิมพันไปนั่นมันก็เก็บหอมรอมริบมาเกือบ20 ปี ต้วนหลิงเทียน เยี่ยหมายมองต้วนหลิงเทียนด้วยสายตาซับซ้อนนักอารมณ์ของมันสับสนปนเปไปหมดใจหนึ่งมันก็ไม่อยากให้ต้วนหลิงเทียนตายเพราะมันอยากเป็นคนฆ่าอีกฝ่ายกับมือเพื่อปลดเปลื้องความแค้นที่ครอบงำใจมันจนทำให้มันกลายเป็นมาร หลังจากที่มันปลดเปลื้องทั้งขจัดความแค้นที่ครอบงำใจมันได้มันจะทะยานฟ้า อย่างไรก็ตามพอเห็นพลังฝีมือที่ต้วนหลิงเทียนเผยออกมันก็อดบังเกิดความคิดอิจฉาเสียไม่ได้เพื่อเอาชนะต้วนหลิงเทียนข้าถึงกับยอมตกลงสู่หนทางแห่งมาร แต่ข้าจะเอาชนะมันได้แน่หรือ เป็นครั้งแรกเลยจริงๆที่เยี่ยหมานบังเกิดความคิดเช่นนี้ขึ้นมาหลังจากที่มันเลือกเดินหนทางมารจนกลับกลายเป็นผู้บำเพ็ญมารคนหนึ่ง ศิษย์พี่เฝิงฟ่านสู้ๆศิษย์พี่เฝิงฟ่านสู้ตาย ศิษย์พี่เฝิงฟ่านท่านต้องเอาชนะให้ได้นะ ศิษย์พี่เฝิงฟ่าน ท่านแข็งแกร่งที่สุดในฝ่ายนอกยังติดอันดับรายนามปฐพี เวทีนี้ท่านไร้เทียมทาน ไม่ทราบตั้งแต่เมื่อไหร่รู้ตัวอีกทีศิษย์ฝ่ายนอกก็กู่ร้องให้กำลังใจส่งเสียงกระตุ้นทั้งเอาใจช่วยเฝิงฟ่านกันใหญ่ ศิษย์ฝ่ายนอกบางคนถึงกับสองตาแดงก่ำตะเบงเสียงแทบขาดใจคล้ายรอไม่ไหวที่จะส่งแรงใจทั้งหมดที่มีไปช่วยเฝิงฟ่าน เหตุผลที่มันมีอารมณ์ร่วมอย่างหนักขนาดนี้เพราะพวกมันทุ่มแทงข้างเฝิงฟ่านหมดตัว ต้วนหลิงเทียนแม้ข้ามิรู้ว่าเป็นเพราะเจ้าคือลูกหลานของสัตว์เซียนหรือสัตว์ร้ายกันแน่ ร่างกายของเจ้าถึงได้มีพละกำลังและความแข็งแกร่งเหนือผู้คนมากมายขนาดนี้แต่ต่อให้เจ้าจะแข็งแกร่งอย่างไรวันนี้เจ้าก็ต้องตาย ได้ยินเสียงรอบตัวที่ให้กำลังใจมันเฝิงฟ่านก็ฮึกเหิมขึ้นไม่น้อยทั่วกายคล้ายเต็มไปด้วยพลังเหลือล้นมันคอนดับใหญ่ขึ้นมาชี้หน้าต้วนหลิงเทียนกล่าวออกเสียงเย็น ในวาจาของมันยังเผยให้ผู้คนรับทราบชัดเจนว่าความแข็งแกร่งของร่างกายต้วนหลิงเทียนเหนือล้ำกว่าคนทั่วไป บางครั้งต่อให้เจ้ามั่นใจก็อย่าเพิ่งด่วนตัดสินอะไรให้มันมากนัก เพราะหากทำไม่ได้ ก็รังแต่จะสร้างความอับอายให้ตัวเองเท่านั้น ต้วนหลิงเทียนเพียงยิ้มไม่แยแสกล่าวออกเสียงเรียบ เช่นนั้นข้าจะให้เจ้ารับทราบถึงความต่างเดี๋ยวนี้ เฝิงฟ่านแสยิ้มเย็นสายตามันแปรเปลี่ยนไปทันใดนั้นเองคลื่นอากาศพลันพวยพุ่งออกจากสองเท้าปานจุดระเบิดส่งร่างมันให้บึ่งทะยานไปทางต้วนหลิงเทียนด้วยความเร็วสูงล้ำเผิงทะยานผ่านก้าวสวรรค์ ดาบใหญ่ของมันนอกจากจะปกคลุมไปด้วยปราณแท้อันน่าพรั่นพรึงจนตัวดาบเปล่งสีฟ้าเรืองรองแล้วยังมีพลังลึกลับอีกขุมหนึ่งที่เริ่มแผ่ซ่านออกมา จนทำให้กลิ่นอายพลังของดาบใหญ่แปรเปลี่ยนไปเป็นน่ากลัวกว่าก่อนหน้าอย่างเทียบไม่ติด นั่นมันอาคมเซียน เสียงอุทานของศิษย์หลายคนที่โพล่งอุทานออกมาอย่างพร้อมเพรียงดังขึ้นเข้าหูต้วนหลิงเทียน อาคมเซียน ต้วนหลิงเทียนเพิ่งพบว่าตัวดาบใหญ่ของเฝิงฟ่านคล้ายฉับไว้ด้วยพลังลึกล้ำแปลกปลอมขุมหนึ่งได้ไม่ทันไรเสียงอุทานของศิษย์รอบๆก็เฉลยความสงสัยในใจทันที เขาเองก็มาอยู่ในดินแดนเทพยุทธเซียนเต๋าเกินปีแล้วย่อมเคยเห็นศาสตราเซียนที่จารึกอาคมเซียนเอาไว้อยู่บ้างในงานประมูลใหญ่ประจำปีที่ศาลาฉีเจินประจำเมืองชงซันเป็นผู้จัด อย่างไรก็ตามอาคมเซียนดังกล่าวเป็นแค่อาคมเซียนทั่วไปอย่างอาคมตะวันฉาย ไม่ได้ส่งผลกระทบอะไรกับพลังอำนาจของตัวศาสตรามากนัก อย่างไรก็ตามอาคมเซียนที่จารึกอยู่บนดาบใหญ่ของเฝิงฟ่านสมควรมิใช่อาคมต่ำทรามเพราะทันทีที่มันสำแดงพลังอำนาจกลิ่นอายพลังของดาบใหญ่ก็แปรเปลี่ยนไปเป็นคนละเรื่องในชั่วพริบตา ดาวตกพิฆาต ไร้ความลังเลใดๆต้วนหลิงเทียนเรียกเกาทันดับตะวันออกมาเร่งพลังทั่วกายจนปรากฏแสงสีเงินเรืองรองผนึกปราณแท้ควบแน่นดอกสอนก่อนจะขึ้นสาย ต่างจากก่อนหน้านี้ที่ยิงออกอย่างฉุกละหุกคราวนี้เขาจ่ายพลังสู่ดอกสอนและเกาทันเต็มเปี่ยมหมายใช้ออกด้วยดาวตกพิฆาตเต็มกำลัง ซึม สอนพุ่งทะยานออกไปดั่งเส้นแสงมองไปคล้ายดาวตกลากผ่านฟ้ายามราตรีกาลไม่ว่าลากผ่านที่ใดสรรพสิ่งคล้ายจะจืดจางลงทันตา ทั้งโลกคล้ายหลงเหลือแต่ดอสอนที่มีสีสัน ประทับไทซาน เฝิงฟ่านคำรามเสียงก้องดาบใหญ่ในมือคล้ายขุนเขามือหมาฟาดถล่มใส่ดอกสอนที่พุ่งมาปานดาวตกอันเปี่ยมล้นไปด้วยแสงพลังที่คล้ายจะทำให้สรรพสิ่งหม่นแสง ดาบที่ตบฟาดมาครานี้เสียงระเบิดของอากาศรวมทั้งเสียงหวีดหวิวของสายลมก็ดังขึ้นหนักแน่นกว่าก่อนหน้ามากมายนัก เรื่องนี้ย่อมไม่ผิดเพี้ยนเพราะดาบก่อนหน้านั้นถูกสอนของต้วนหลิงเทียนทำลายทั้งพลังสภาวะไปส่วนหนึ่งทว่าดาบนี้มันฟาดมาด้วยพลังทั้งหมดยังมีอาคมประหลาดนั่นหนุนเสริม เปรียงงง ดาบวูบตกลงมาอย่างแข็งกร้าวปานขุนเขาถล่มทุกที่ทางที่ดาบลากผ่านบันดาลให้ความว่างสั่นสะเทือนไอพลังยังคล้ายจะแผ่โถมมาปิดแผ่นฟ้านำพาให้ฟ้าที่เคยกระจ่างกลายเป็นมืดมนลงถนัดตา ดอกศรที่ต้วนหลิงเทียนยิงออกมาด้วยพลังทั้งหมด มิคาดครานี้กลับถูกบดขยี้ทำลายจนแหลกลานในพริบตา สภาวะดาบหลังจากทำลายดอกศรไปคราวนี้เพียงชะลอตัวลงแค่เล็กน้อยยังเล็กน้อยเสียจนไร้สำคัญ เรียกว่าหลังจากทำลายศรพลังแล้วดาบใหญ่ยังโถมมาด้วยพลังแกร่งกร้าวไม่เสื่อมคลาย ไงเป็นงี้เล่า หน้าต้วนหลิงเทียนเปลี่ยนสีทันใด พลังที่บรรจุอยู่ในดาบของเฝิงฟ่านคราวนี้มาได้อัศจรรย์แล้ว ในสายตาของต้วนหลิงเทียนการจู่โจมนี้ของเฝิงฟ่านมันน่าจะรุนแรงเหนือกว่าการโจมตีเต็มพลังของตัวตนในขอบเขตสู่เซียนขั้นต้นเสียอีก ดาบบ้านี่มันจารึกอาคมเซียนอะไรไว้กันแน่ ทำไมมันถึงเสริมพลังได้มากขนาดนี้ ต้วนหลิงเทียนถึงกับตะลึงไปชั่วขณะดั่งคำร้อยทีมีหนึ่งห่างไม่มีผิดเขาคิดมาดีแล้วว่าพลังฝีมือของเฝิงฟ่านสมควรมีเท่าใดทว่ากลับมีสิ่งที่เหนือคิดคาดโผล่มาเสียได้ อันที่จริงตอนแรกที่เขาใช้ศรพลังสลายสภาวะดาบไปส่วนหนึ่งเขาก็สังเกตเห็นแล้วว่าดาบของเฝิงฟ่านมีลวดลายทั้งอักขระขีดเขียนเอาไว้ ตอนนั้นเขาก็คิดไว้แล้วว่าดาบของอีกฝ่ายสมควรมีอาคมเซียนบางประการ ทว่าแม้จะคิดถึงเรื่องนี้ไว้ก่อนแล้ว แต่ก็ไม่คิดเลยว่าอาคมเซียนนั่นจะเสริมพลังให้ดาบของเฝิงฟ่านมหาศาลขนาดนี้ ตายเสีย เฝิงฟ่านตะคอกเสียงอย่างดุร้ายลูกตาฉายอำมหิตแจ่มชัดดาบใหญ่ฟาดจี้มายังศีรษะของต้วนหลิงเทียนเจียนบรรลุอีกแค่ไม่ถึงคืบก็จะระเบิดสมองเขาอยู่รอมร่อ เสียงเพรียกแห่งความตาย ในห้วงเวลาสำคัญแม้จะตกใจแต่ต้วนหลิงเทียนก็ไม่แตกตื่นทั่วร่างโคจรพลังฉับไวจ่ายส่งไปยังสายเกาทันสำแดงเคล็ดวรยุทธ์จู่โจมระยะประชิดหนึ่งเดียวของวรยุทธ์เซียนมหาเกาทันดาวตกออกมาทันท่วงที เสียงระคายหูหนึ่งดังขึ้นก่อนที่ปราณแท้ที่จ่ายส่งจะควบรวมผสานเป็นคลื่นเสียงพลังพิฆาตมีสภาพในชั่วพริบตา คมมีดพลังมีสภาพอันน่ากลัวซัดพุ่งออกจากสายเกาทันไม่หยุดจี้ตรงไปยังดาบใหญ่ถล่มซัดเข้าไปปะทะดั่งมรสุมกระหน่ำอย่างไรก็ตามดาบใหญ่ก็ไม่สิ้นสภาวะอะไรมันยังคงแหวกฝ่ามรสุมคมมีดพลังที่กระหน่ำข้ามาหาต้วนหลิงเทียน เปรียงงง เสียงสนั่นดังขึ้นอีกรอบร่างต้วนหลิงเทียนที่พยายามเบี่ยงหลบดาบยังคงถูกพลังปะทุของดาบซัดกระแทกเข้าร่างจนลอยละลิ้วปลิวไปปานลูกเกาทันพ้นคันศร10 กว่าหมีค่อยหยุดลง แม้จะหยุดลงแล้วแต่ร่างยังโซเซไม่น้อย โลหิตคำใหญ่ทะลักออกปากมาคำแล้วคำเล่าสีหน้ายังซีดลงอย่างมาก โชคดีที่ข้าใช้เสียงเพรียกแห่งความตายสลายพลังมันไปหลายส่วน ยังอาศัยแรงดีดสะท้อนถอยออกมาได้ครึ่งก้าวไม่งั้นแค่พลังปะทุเมื่อครู่ก็ทำให้ข้าถึงตายได้ง่ายๆในขณะที่ต้วนหลิงเทียนรู้สึกหวาดกลัวในใจเขาก็รู้สึกว่าตัวเองโชคดีไม่น้อยเช่นกันที่ลงมือสำเร็จ เป็นอาคมพันธวี ทันใดนั้นต้วนหลิงเทียนก็ได้ยินเสียงคนอุทานออกมาอีกรอบอดไม่ได้ที่คิ้วจะโค้งขึ้นด้วยความสงสัยอาคมพันธวีนั่นมันอะไรกัน ครู่ต่อมาต้วนหลิงเทียนก็พอตระหนักได้ว่าไม่ว่ามันจะคืออาคมเซียนอะไรก็ตามแต่มันสมควรเป็นอาคมเซียนที่จารึกไว้บนดาบใหญ่ของเฝิงฟ่านและทำให้ดาบมันมีพลังเกินกว่าที่เขาจะต้านทานได้ เห็นว่ายามอาคมพันธวีเปิดใช้งานมันจะเพิ่มน้ำหนักให้แก่ศาสตราเซียนที่จารึกอาคมเซียนดังกล่าวไว้อีกพันเท่า อย่างไรก็ตามผู้ใช้ศาสตราเซียนนั่นจักมิรับรู้ถึงน้ำหนักที่เพิ่มขึ้นกระทั่งรับภาระอะไรดาบใหญ่ศิษย์พี่เฝิงที่แท้กลับมีอาคมเซียนพันธวีจารึกอยู่ช่างน่าเหลือเชื่อยิ่งนัก อาคมเซียนนั่นมันมิใช่อาคมเซียนระดับ2ดาวหรอกหรือศาสตราเซียนระดับปฐพีที่จารึกอาคมเซียน2ดาวดังกล่าวอย่างน้อยๆก็ต้องมีราคากว่า200,000 คะแนนอุทิศเข้าไปแล้วนี่ศิษย์พี่เฝิงไปหาคะแนนอุทิศมาจากที่ใดกันมากมายถึงขนาดนี้ ตอนแรกก็วรยุทธ์เซียนระดับมนุษย์โดดเด่น3สายทั้งมีความสำเร็จไม่น้อยมาตอนนี้ยังเป็นศาสตราเซียนปฐพีที่มีอาคมเซียนระดับ2ดาวจากรึกไว้อยู่อีก นี่ศิษย์พี่เฝิงใช้ลูกนอกสมรสของผู้อาวุโสฝ่ายในระดับสูงคนใดหรือไม่ เหล่าศิษย์ฝ่ายนอกตอนนี้อดไม่ได้ที่จะตื่นตกใจไม่น้อยเมื่อเห็นไพ่ใบนี้ของเฝิงฟ่านเพราะมันช่างเป็นอะไรที่น่าตะลึงนัก อาคมเซียนระดับ2ดาว ต้วนหลิงเทียนถึงกับต้องลอบสูดลมหายใจเข้าลึกๆก็ว่าแล้วเชียวว่าทำไมดาบมันถึงได้ทรงพลังนักที่แท้ก็มีอาคมเซียนระดับ2ดาวจารึกอยู่ว่าแต่ศิษย์ฝ่ายนอกอย่างเฝิงฟ่านมันไปเอาคะแนนอุทิศมาจากไหนเยอะแยะถึงขั้นแลกศาสตราเซียนปฐพีที่มีอาคมเซียน2ดาวจารึกมาใช้ได้แบบนี้ บ้าฉิบสมควรเป็นโจฉีไม่ก็หลิวห้วนนั่นมมให้มันหยิบยืมมาเป็นแน่ไม่ใช่สิตอนเฝิงฟ่านชักดาบใหญ่ออกมาดูเหมือนจะไม่มีใครแปลกใจอะไรคล้ายนั่นเป็นดาบที่มันใช้มานาน ต้วนหลิงเทียนขบคิดเท่าไรก็คิดไม่ออกจริงๆ จังหวะนี้เหล่าอาวุโสฝ่ายนอกพลันหันหน้ามามองสบตากัน และต่างเห็นถึงความตกใจที่เผยอยู่ในแววตาอีกฝ่าย ศาสตราเซียนระดับปฐพีที่มีอาคมเซียนระดับ2ดาวจารึกไว้พวกมันเองก็มีใช้เช่นกัน อย่างไรก็ตามการที่ศาสตราเซียนระดับนี้พร้อมทั้งอาคมเซียนระดับนั้น มันมาปรากฏอยู่ในมือของศิษย์ฝ่ายนอกคนหนึ่งก็ยังอดทำให้พวกมันประหลาดใจไปเสียไม่ได้ เฝิงฟ่านไปเอาดาบนั่นมาจากที่ใด นั่นสิข้าจำได้ว่าแต่ก่อนเฝิงฟ่านเองก็ใช้ดาบเล่มนี้แต่มิเคยเห็นเปิดใช้อาคมเซียนสักครั้งยังเป็นถึงอาคมเซียนพันธวีระดับ2ดาว นั่นเพราะคู่ต่อสู้ก่อนหน้าไม่คู่ควรให้ใช้อาคมนี่สินะ ลองมีอาคมเซียนระดับ2ดาวเกื้อหนุนแบบนี้ต้วนหลิงเทียนแพ้แน่ อาวุโสฝ่ายนอกหลายคนรวมถึงต่งชงระบายลมหายใจออกมาอย่างทอดถอน หากปราศจากอาคมเซียนระดับ2ดาวช่วยเหลือต้วนหลิงเทียนก็นับว่ามีโอกาสไม่น้อยที่จะเอาชนะเฝิงฟ่าน ทว่ามาตอนนี้เฝิงฟ่านกลับเปิดเผยว่ามีอาคมเซียนพันธวีระดับ2ดาวจารึกไว้ที่ดาบใหญ่ต้วนหลิงเทียนก็เสมือนถูกบังคับให้ตกไปอยู่ในทางตายเสียแล้ว ใบหน้าหวงเฉิงแต่เดิมที่เคยอึมครึมก็เผยยิ้มสดใสออกมาทันทีลองมีอาคมพันธวีหนุนเสริมเช่นนี้ ผลแพ้ชนะคราวนี้ก็ไม่มีใดพลิกผันอีกแล้ว ในขณะที่หวงเฉิงมีความสุขเหล่าศิษย์ฝ่ายนอกหลายคนก็มีความสุขเช่นกัน เพราะศิษย์ฝ่ายนอกเหล่านี้ล้วนเป็นผู้ที่ทุ่มแทงเดิมพันกับต้วนหลิงเทียนว่าเฝิงฟ่านจะชนะทั้งสิ้นหากเฝิงฟ่านชนะนั่นหมายความว่าพวกมันชนะเดิมพันรางวัลก็คือคะแนนอุทิศที่พวกมันปรารถนา โจฉีเองก็ยิ้มร่าออกมาได้เสียที ในสายตาของมันการต่อสู้คราวนี้ยากจะบังเกิดเหตุเปลี่ยนแปลงอะไรได้อีกแล้ว คนอื่นๆก็มีความคิดละม้ายคล้ายกัน ไม่คิดเลยว่าศาสตราเซียนของศิษย์พี่เฝิงจะมีอาคมเซียนระดับ2ดาวจารึกเอาไว้ยามเผยไพ่ใบนี้ออกมา ผลการประลองก็ยากเปลี่ยนแปลงแล้ว ผู้ดูแลฝ่ายนอกหลายต่อหลายคนเริ่มคลี่ยิ้มออกมาบนใบหน้าพวกมันเองก็แทงข้างเฝิงฟ่านไม่น้อยล้วนหวังให้เฝิงฟ่านมีชัยด้วยกันทั้งสิ้น ต้วนหลิงเทียนวันนี้เจ้ามีอาจหนีความตายได้พ้นแล้ว เติ้งเหวยมองต้วนหลิงเทียนด้วยประกายตาดูร้ายมุมปากยกยิ้มแสยะเหี้ยมเกรียมแฝงไว้ด้วยความหยันหยาม ต้วนหลิงเทียนมิว่าอย่างไรวันนี้เจ้าก็มีอาจหลีกหนีชะตากรรมตายตกพ้นต่อหน้าข้าเฝิงฟ่าน เจ้าก็ทำได้แค่น้อมรับความตายโดยสดุดี หลังจากที่ประตูพลังดาบซัดร่างต้วนหลิงเทียนจนกระเด็นปลิวไป10 กว่ามีเฝิงฟ่านก็ไม่ได้รีบร้อนติดตามไปสังหารกลับกล่าววาจาหยอกล้อด้วยน้ำเสียงถือดีทำคล้ายพญาอินทรีเย้าหยอกลูกไก่ หลังจากที่เอ่ยวาจาหยอกเย้าจนพอใจร่างมันก็คล้ายกลับกลายเป็นต้าเผิงบึงทะยานไปหาต้วนหลิงเทียนอีกรอบ ปง ด้วยพลังอำนาจของอาคมเซียนระดับ2ดาวพันทวีดาบใหญ่ที่ฟาดใส่ต้วนหลิงเทียนก็เปี่ยมล้นไปด้วยพลังสภาวะแกร่งกร้าวยิ่งใหญ่คล้ายไม่คิดหยุดยั้งจนกว่าจะบดขยี้ต้วนหลิงเทียนแหลกเป็นกองเนื้อเลอะเลือน คนเกาทันร่วมประสาน เผชิญหน้ากับดาบเฝิงฟ่านที่มาด้วยพลังอำมหิตเต็มเปี่ยมต้วนหลิงเทียนไม่กล้าปะทะรับมือซึ่งหน้าสืบไปยิงดอกสอนออกไปฉับไวได้แต่ท่องเกาทันฉากหลบดาบของมัน เพราะรู้ดีว่ายากจะปะทะหักหานกับเฝิงฟ่านได้ซึ่งหน้าสืบไป หลังจากนั้นต้วนหลิงเทียนก็ทำได้แต่ท่องเกาทันหลบดาบที่กระหน่ำฟาดมาไม่หยุดของเฝิงฟ่านสองตามองหาโอกาสและจังหวะอย่างเคร่งเครียด หนีเจ้าคิดว่าจะหนีข้าไปได้ตลอดงั้นเหรอ เฝิงฟ่านหัวเราะเยาะออกมาอย่างสะใจ ทันใดนั้นมันก็สะบัดมือเรียกศาสตราเซียนออกมาอีกชิ้นเป็นค้อนมหึมาที่มีสีแดงฉานดั่งโลหิต แม้ค้อนดังกล่าวจะมีขนาดใหญ่โตมหึมาหากแต่ยามอยู่ในมือของเฝิงฟ่านก็แลคล้ายจะเบาราวขนนก นั่นมันค้อนสลาตัน เมื่อเฝิงฟ่านเรียกค้อนอันเขื่องออกมาศิษย์ฝ่ายในที่มาร่วมชมการประลองเป็นตายก็อดไม่ได้ที่จะอุทานออกมาด้วยความตกใจ ค้อนสลาตัน ได้ยินเสียงอุทานของเหล่าศิษย์ฝ่ายในศิษย์ฝ่ายนอกก็ตกใจไม่น้อยไม่ใช่ว่าค้อนสลาตันนั่นเป็นศาสตราคู่กายของศิษย์พี่โจฉีที่อยู่ฝ่ายในหรือไร ข้าเองก็เคยได้ยินมาเช่นกันว่าค้อนสลาตันของศิษย์พี่โจฉีที่อยู่ฝ่ายในมีอาคมเซียนระดับ2ดาวจารึกไว้เช่นกัน และยังเป็นอาคมเซียนพายุสลาตันยามเปิดใช้ความเร็วของผู้ถือค้อนสลาตันจักถูกเร่งเร้าจนน่ากลัว กล่าวกันว่าที่ความเร็วของศิษย์พี่โจฉีอยู่ในอันดับต้นๆของศิษย์ฝ่ายในล้วนเป็นเพราะอาคมเซียนพายุสลาตันที่จารึกอยู่ในค้อนสลาตันนั่น ศิษย์ฝ่ายนอกอุทานกันออกมาด้วยความตื่นตระหนกต่างเปิดเผยความเป็นมาของศาสตราเซียนอย่างค้อนสลาตันนั่นหมดสิ้น บัดซบศาสตราเซียนของโจฉีมันมีอาคมเซียนระดับ2ดาวพันนั้นจารึกไว้งั้นเหรอ หน้าต้วนหลิงเทียนมืดลงทันใด หากเขายังไม่รู้ว่าโจฉีมอบค้อนนี้มาให้เฝิงฟ่านยืมเพื่อฆ่าเขาเกรงว่าชีวิตที่อยู่มาถึง2ชาติของเขาคงสูญเปล่าแล้วจริงๆเมื่อเห็นเฝิงฟ่านหยิบค้อนสลาตันออกมาสีหน้าของโจฉีก็เผยรอยยิ้มสดใสขึ้นมาทันที มันมอบศาสตราคู่กายของตัวให้เฝิงฟ่านยืมเพื่อป้องกันเหตุการณ์ทำนองนี้เอาไว้แต่แรก มีค้อนสลาตันที่มีอาคมเซียนพายุสลาตันของข้ากอบกับดาบใหญ่ของศิษย์น้องเฝิงที่มีอาคมพันทวีคงเป็นปาฏิหาริย์แล้วจริงๆที่ต้วนหลิงเทียนจะรอดชีวิตไปได้ ในสายตาของโจฉีปาฏิหาริย์พันนั้นคงไม่มีวันเกิดขึ้นได้ ต้วนหลิงเทียน เจ้าอยากหนีก็หนีต่อไปเถอะให้ข้าดูว่าเป็นเจ้าหรือข้าที่จะเร็วกว่ากัน เฝิงฟ่านที่ข้างหนึ่งถือค้อนอันเคืองอีกข้างหนึ่งถือดาบใหญ่มองต้วนหลิงเทียนด้วยสายตาหยิ่งผยอง ในสายตาของมันตอนนี้ต้วนหลิงเทียนไม่ต่างใดจากปลาบนเขียงที่จะให้มันแล่สับได้ตามใจแล้ว และทันทีที่กล่าวจบคำเฝิงฟ่านก็ลงมือทันที ปราณแท้ถ่ายทอดลงตัวค้อนสลาตันฉับไวพริบตาอาคมเซียนพายุสลาตันระดับ2ดาวก็ถูกเปิดใช้ ร่างเหินทะยานจี้เข้าหาต้วนหลิงเทียนด้วยความเร็วอันน่าสะพรึง เร็วเสียจนคล้ายคนจะกลับกลายเป็นอุกกาบาตพุ่งว่าผ่านฟ้าก็ไม่ปาน